สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับมื้อนี้มา รีวิวอันก๊อกน้ำกึ่งอัตโนมัตินะครับ สำหรับคนเลี้ยงหน่อยๆนะครับเนาะ นี่มื้อนี้ผมก็ลงทุนมาอีกท่อหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ก็แล้วครับนี่ก็สั่งขึ้นมาสั่ง มาส่งครับ กึ่งน้ำอัตโนมัตินะครับเนาะนี่ ต่อแล้วครับเฮ็ดแล้วเนี่ยครับ นี่ครับเอามาใหม่ครับเนี่ย ครับ นี่สามอย่างนะครับเนี่ย ครับ แล้วก็มีเกลียวครับเกลียว ต่อแล้วประมาณนี้ครับเนี่ย ครับ ถ้าเราคนเลี้ยงหน่อยๆนะครับเนาะมันใส่แบบนี้ดีที่สุดเลยครับนี่ แต่ว่าเลี้ยงหลายขยายก็จังว่ากันไหมนะครับเนาะ เพิ่มมาอีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้ก็รอให้มันแห้งครับเนี่ย ส่วนมากผมก็ใส่แนวนี้นะครับเครื่องอัตโนมัติ นี่ครับ เป็นในครับนะ ก็ประหยัดดีครับประหยัดดี ตัวนี้อยู่ประมาณสักนี่ครับ35 บาท สุดหนึ่งครับ สั่งมาครับสั่งมาเนี่ย หลายตัวครับเนี่ยเป็น10สวัสดีครับ